โอ้โดน ปลาแปบโอ้ปลาแปบ หลุดไปแล้วครับ มาหากระสูบตีเล่นๆนะครับ อืมโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับปลาแปบ <coughs> ลองค่อยๆเล่นกับปากมันบาง โอ้โห ตัวใหญ่โอ้โห โดดโดด <coughs> อืมดูดูดูตัวดูตัวนี่ โอ้โหตัวยังใหญ่อะแปบเลยนะแปบควาย ตัวเบลอโอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปครับ โอ้โหดูตัว ยังใหญ่ นี่ครับ โอ้โหเทโพ นี่โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว แป๊บครับแป๊บ โอ้หลุด ปลาแป๊บปากมันบางนะครับ โอเคครับเรารอดูตัวต่อไป เรียบร้อยครับโดนครับไอ้แปบอีกแล้ว ปลาแปบอีกแล้ว โอ้ตัวเบลอแปบ แปบ แปบควาย โอ้เป็นไงดูตัว เหยื่อเป็นเรียวกิสี่ห้าเอสครับผม กับปลาแปบแม่น้ำท่าจีน โอเคครับเดี๋ยวปล่อยครับ อืม อืมหลุดไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปกัน อืมโดนครับปลาแปบอีกแล้วครับ <laughs> ชึบนี่ปลา โอ้ยหลุด เป็นปลาแปบควายครับ ไปปล่อยไป เหยื่อเป็นเลียวกิ สี่ห้าเอ็ดครับผม โอ้โดนอีกแล้วครับโอ้โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ปลาแป๊บอีกแล้วครับ โอ้ปลาแป๊บเป็นฝูงเลยนี่ โอ้นี่ นี่โอเคครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวปล่อยครับ ก็วันนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมง ได้ไปสัก ห้าหกตัวได้นะครับกับเหยื่อ เลียวกิ สี่ห้าเอส กับ ปลาแปบแม่น้ำท่าจีนครับผมโอเคครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปตกปลาอะไรกันโอเคครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจชอฟิชชิ่งและ YouTube ชอฟิชชิ่งด้วยครับผมโอเคครับไปครับ